5 ราศีมีเกณฑ์ดี พบความก้าวหน้า ธุรกิจปัง การเงินคล่องตัว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงรุ่งพุ่งทะลุเพดานทันทีไม่ต้องรอได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ก็ยังต้องเหนื่อยอยู่ มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะ มีปัญหาให้ต้องแก้ไข แต่งานของคุณจะประสบความสำเร็จได้ และมีโอกาสก้าวหน้า มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษมีเกณฑ์รวยมากขึ้น หากคุณหวังเรื่องเงินทองจะมีโอกาสได้สมใจปรารถนา หรือถ้าจะไปดีลงานหรือทำธุรกิจ หรือทำธุรกรรมด้านการเงิน จะผ่านฉลุยไม่ติดขัด แล้วถ้าใครทำงานที่ต้องการยอดขาย เป็นเซลล์ เป็นฝ่ายขาย หรือทำธุรกิจการค้า บอกเลยว่าดีมาก เพราะออเดอร์จะเข้ามารัวๆ ลูกค้าเยอะ นับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียว ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎดวงดีในด้านการเงิน ดวงของคุณมีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ดีทั่วหน้า ดวงของคุณมีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรเป็นหลัก คือต้องเหนื่อยต้องออกแรงก่อนถึงจะได้มาซึ่งลาภผลรายได้ เหื่อไม่ออกเงินไม่ได้ หากจะหวังเรื่องลาภลอย บอกเลยว่าเบาบางมาก แทบจะไม่มีเข้ามา ช่วงนี้เน้นทำงานสร้างตัว ขยันแล้วจะดีเอง ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันดวงดีทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน ในด้านการงานชาวราศีกันมีแนวโน้มที่จะมีข่าวดีในด้านการงานเข้ามา งานจะสำเร็จมีโอกาสได้ขยับขยายทางด้านการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ส่วนในเรื่องการเงิน ชาวราศีกันมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หรือถ้าช่วงนี้คิดว่าจะสร้างธุรกิจจะทำงานเพิ่มเติมให้รีบลงมือ เพราะจะมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดี ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องการงานจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม เช่น คุณอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่ หน้าที่ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ได้ดีลงานกับคนกลุ่มใหม่ ได้ทำงานในรูปแบบใหม่ๆเป็นต้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ